2-7
กี่โมงกี่ยามแล้ววะเนี่ย ตายหาแล้วกี่โมงตอน4 โมง
เนี่ยผมให้เตะประโยคกับเขาไปเตะตัวนี้นะ พี่นัทกับตัวเกม7-2
แต้ม7-2ค่ะ ยกขึ้นไป จับ
2-7
แต้มตอนนี้อยู่ที่2-7ค่ะ ยกขึ้นไปเอาเกมจับ
ไปนะ แน่ๆก็ได้แล้ว
แต้มตัวนี้7-2ค่ะ
7-2ลูกบอล อันนี้ผมแปลทั้งหมดเลยใช่ไหม2-7 3-7
ออก
7-3
ตีให้มันเกี่ยวได้อยู่
3-7จะชมหรือว่าจะหัวลงเลยนะ
เอาแต้ม
4-7
หลับแล้ว
นะใครว่าจะเข้มหัวไม่ดีไม่ธรรมดา ถ้ามีตัวชงวันนั้นได้ดีเรียบร้อยดี 7-4
แต้มตอนนี้อยู่ที่7-4ค่ะ
เดี๋ยวพอ4-7
แต้มยังอยู่ที่4-7นะคะ เจ้าเบนซ์เสิร์ฟมา ฝั่งนู้นเป็นเบนซ์กับเบนซ์นะคะ
เดี๋ยวพอ7-4 4-7 เห็นผู้กองป่ะผู้กองมันนั่งแอบดูอยู่นะ7-4
แต้มตอนนี้อยู่ที่7-4ค่ะเจ้าเกมเสิร์ฟเจ้าเบนซ์เปิด ยกขึ้นไป
นัดได้แต้ม8-4
อุ้ย
เสียเล็กมาแล้วนะเสียเล็กโอ้โหเป็นพวงมาติดเจ็บได้เยอะมาช้าแล้วเนี่ย บวกน่าจะ 3-4 หมื่นได้เมื่อคืนนะสำหรับเสียเล็ก4-8
แต้ม4-8ค่ะ
โอ้โห ลูกสวยๆนี่ตัดมือทิ้งหมด ไม่กระพอ ได้ หนึ่งละพอ8-4
ออกไปพอดี
หนึ่งละพอ9-4
แต้มตอนนี้อยู่ที่9-4ค่ะเกมเสิร์ฟ
4-9หลอกเขาไม่หลอกคืน9-4 4-9
แต้มตอนนี้4-9ค่ะ
ดูหรือเปล่า5-9 เราพอ9-5 5-9 9-5 นะครับพอ5-9 ชมสวยๆก็บอกครับเป็น ไม่ได้เรื่องของคอครับ
แต้มอยู่ที่9-5ค่ะเจ้าเบนเปิดโรยเข้ามา
ลูกก็ อะไรไม่เสียนะ ไม่เสียไม่เสีย ไม่ได้ โอ้ยผมกับผู้กองก็ไอ้คุณ
อาร์ตมันเริ่มนั่งไม่อยู่แล้ว
5-9
แต้ม5-9ออก
ลูก
เฮ้ยเบสซื้อเกมเกี่ยวเอาเว้ย
9-5
เบสเกี่ยวเอาเบสเสิร์ฟเสีย
5-9
เป็นน้อยเสิร์ฟเป็นไงผัดเสิร์ฟ
โอ้ย ขาดไปแล้วเว้ย เดี๋ยวโรยเข้าไป
9-5 5-9
หันไปไวหน่อยหันไปไวหน่อย
แต้ม6-9ค่ะ นัดโรยเข้าไปเฮ้ยเจ้านัทเสิร์ฟไปนะจะเบนทำไง ติดหัวเจ้านัทอีก แต้มตอนนี้อยู่ที่10-6ค่ะ
6-10
แต้มตอนนี้10-6ค่ะ <coughs> ยกกันไว้
ไอ้ทำมุมปากนะดีแล้ว6-10 นักกีฬาพร้อม10-6
โอ้ แต้มตอนนี้อยู่ที่6-10ค่ะ แต้มตอนนี้10-6นะคะ
นักกีฬาพร้อมตั้งเกม11-6
แต้มเดียวเกมค่ะ11-6ค่ะ
6-11
โมตีก็ตายจริง
11-6 6-11
มีดวงเว้ยมีดวงเว้ย
แต้มตอนนี้6-11ค่ะ
ได้
11-6
ลูกแต้มทิพลูกเลยมาเอาได้ไม่ได้จะลูก
เกมนะคะเซตนี้เจ้านัทกับเจ้าเกมชนะไปที่12-6แต้มค่ะ
เบน